ค่ะพี่น้องมื้อนี้ค่ะ เชิญชวนแฟนคลับ FC ของน้องต้นข้าวสุปรียานะคะ ไปให้กำลังแรงใจค่ะ กับสาวน้อยคนเก่งของเราค่ะ วันนี้ค่ะเดินทางไกลกว่า 400 กิโลเลยนะคะ พี่น้องคะเพื่อไปทำการแสดงนะคะที่งานที่วังจันทร์พิษณุโลกพี่น้องคะขึ้นแสดง 3 ทุ่มนะคะ FC ภาคเหนือตอนล่างไปให้กำลังใจกัน เขาบอกว่าเวลาร้องเพลงหน้าเวทีเสียงเพราะมากว่าสันพี่น้องคะส่วนสัปดาห์หน้าหรืออาทิตย์หน้าพี่น้องคะมีโปรเจกต์คิวงานของน้องนะคะ ออกมาหลายคิวงานบ่ว่าสิเป็นที่เมืองกาญแล้วก็เมืองสุพรรณนะคะวัดจุฬามณีอัมพวานะคะ บางวันนะคะสำหรับน้องต้นข้าวงานเข้าถึง2งานเลยนะพี่น้องคะบอกเลยว่าเป็นเด็กน้อยที่โอ้โหไม่พี่น้องคะบอกเลยว่าสุดยอดสุดปังจริงๆสำหรับเด็กน้อยคนนี้พี่น้อง ไม่แปลกเลยว่าทำไมต้นข้าวสุปรียา ถึงมีคนฮักคนแพงคนเมตตามากมายขนาดนี้ อยากให้หลายๆคนไปเบิงน้ำเสียงไปเบิงการร้องของน้องการ entertain แฟนคลับ FC ซึ่งขอบอกเลยว่า เป็นอีหยังที่อัจฉริยะจริงๆ สมแล้วกับฉายาสาวน้อยมหัศจรรย์ เพราะว่าน้องรู้จักเว้าหยอกเว้าคุยกับแฟนคลับ FC แหมพี่น้อง มันเป็นอีหยังที่แบบเกินโตมาก เด็กน้อยวัย 12 ขวบรู้จัก entertain แฟนคลับ FC รู้จักเว้าร้องเพลงผิดพลาดจังซี่ก็สามารถแก้โตออกไปได้อย่างสวยงามพี่น้อง นี่คือไหวพริบปัญญาไหวพริบปัญญาของการเป็นศิลปินจริงๆ ตบมือให้จริงๆค่ะสำหรับน้องต้นข้าวสุปรียาคือน้องเก่งจริงๆ แล้วความสามารถเยอะจริงๆ แล้วก็แฟนคลับเยอะมากๆสำหรับเด็กน้อยคนนี้พี่น้องคะเป็นอีหยังที่สุดปังสุดยอดมากๆสำหรับน้องต้นข้าวนะคะ พี่น้องคะแล้วสำหรับวันนี้นะคะ วันที่ 20 อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจนะคะวันนี้งาน3 ทุ่มนะคะอีหลาออกมา3 ทุ่มค่ะ อยู่ที่วังจันทร์พิษณุโลกนะคะ พี่น้องคะถือว่าแฟนคลับ FC โซนทาง FC ทางภาคเหนือตอนล่าง อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกับสาวน้อยมหัศจรรย์ของเราด้วยนะคะ แล้ววันนี้พี่น้องคะทางแฟนคลับ FC ทางที่ที่น้องจะไปทำการแสดงนะคะ บอกว่ายินดีต้อนรับน้องต้นข้าวจ้าสันพี่น้อง เสียงร้องหน้าเวทีเพราะมากจริงๆ เพราะมากจริงๆค่ะ เสียงมีพลัง มีความกังวานและลูกเอื้อนดีมากๆ ไปฟังน้องร้องก็ที่ประโคนชัยมาแล้วจ้าสันพี่น้อง จริงๆ ผู้ใดเห็นแล้วกะสิอึ้งในความสามารถแล้วเสียงแหมพี่น้องตาสะออนอีหลีทำไมเสียงใสแก้วปิ้งขนาดนั้นเด็กน้อย สำหรับเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ย ยายสิทธิ์เชื่อว่า เป็นอะไรที่ร้องยากมากนะ เพลงของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์น่ะ แต่น้องต้นข้าวนำเสียงเพลงสมัยเก่าๆของแม่พุ่มพวงออกมาร้องได้แบบโอ้โหพี่น้องคะนี่เป็นเอิญเลือดศิลปินจริงๆ ดังมาตั้งแต่ในท้องจริงๆสำหรับน้องต้นข้าวสุปรียาพี่น้องคะ หัวตั้งแต่ออกมาทำไมความสามารถน้องเยอะขนาดนี้พี่น้องคะแล้วแฟนคลับ FC นะคะ บางคนบอกว่ามีความสุขทุกครั้งที่ได้ฟังเสียงร้องว่าสันพี่น้องคะเดินทางปลอดภัยนะคะ ขอให้คุณพระคุ้มครองนะคะลูก จะรอชมค่ะ ซอฟต์พาวเวอร์ของแท้ว่าสันพี่น้องแมนค่ะ เหลือเชื่ออีหลีพี่น้องแฟนคลับ FC ของน้องคือเยอะมากๆ ถ้าผู้ใด อยากรู้ว่าต้นข้าวสุปรียานะคะ แฟนคลับ FC เยอะขนาดไหน กดเข้าไป เฟซของน้องต้นข้าวสุปรียาเด้อพี่น้อง คืออยากให้พี่น้องได้เห็นถึงความน่ารักของน้อง เป็นเด็กน้อยที่มีเสน่ห์ เป็นเด็กน้อยที่บ่ได้ปรุงแต่งอีหยังเลย การแต่งตัวของน้องเนี่ยเป็นอีหยังที่ ถ้าทายเฮาเอิ้นตอนนี้พี่น้อง สิเอิ้นว่าหยังเอิ้นว่าย้อนยุคบ่พี่น้อง ยายสิทธิ์หน่อยอ่ะที่จะเห็นเด็กน้อยในแต่งตัวในลุคนี่อ่ะพี่น้อง ลุคแบบเนี้ยพี่น้องขออนุญาตเพจนะคะ เนี่ยพี่น้อง น้องต้นข้าวเขาจะแต่งตัวสไตล์แบบนี้น่ะ ยายสิทธิ์ว่าเป็นย้อนยุคเป็นแบบอีหยังที่แบบ แล้วพวงมาลัยสังเกตไหมพี่น้อง เหมือนสมัยคุณแม่พุ่มพวงจริงๆ แล้วน้องเป็นอะไรที่น่ารัก เป็นอะไรที่สวยงาม เป็นอะไรที่ดูไม่เบื่อสำหรับเด็กคนนี้พี่น้องคะ แฟนคลับ FC หลายๆ คนกับเขามาบอกว่า ต้องเริ่มรีดเพลงใหม่ๆ บ้างแล้วครับ แฟนๆเพลงจะได้ไม่เบื่อจ้านะคะ เพราะว่าน้องลองสไตล์ของคุณแม่พุ่มพวงนะคะ น่ารักจังเลยหนู เดินทางปลอดภัยโชคดีนะคะ ต้นข้าวนะคะ พี่น้องคะ แสดงตรงไหนครับ ผมอยู่พิษณุโลกได้เจอต้นข้าวและวันนี้ว่าสันพี่น้องแล้วก็มี FC ของน้องนะคะ ออกมาตอบบอกว่า พระราชวังจันทร์ค่ะ พระราชวังจันทร์ครับ เวลา3 ทุ่มนะครับสันพี่น้องนี่คือ แอดมินของน้องต้นข้าวนะคะ ออกมาตอบกลับค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ต้นข้าวคนเก่งของแม่จะคอยดูในไลฟ์สดจ้า แฟนคลับเยอะจริงๆ พี่น้องคะแล้วเป็นแฟนคลับ เป็นกลุ่มแฟนคลับที่น่ารัก เป็นแฟนคลับที่อยากให้ศิลปินหลายแฟนคลับ FC ของหลายๆ ศิลปินเขามาเบิ่งแฟนคลับ FC ของน้องต้นข้าว เพิ่นน่ารักพี่น้อง เป็น FC ที่น่ารัก เป็น FC ที่สนับสนุนด้วยใจจริงๆ เป็น FC ที่เสพผลงานของศิลปินจริงๆ พี่น้องคะ ค่ะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร ไม่ไปพ่านไผบ่ได้ไปนี่ไผบ่อิจฉาไผพี่น้องคะนี่คือ FC ตัวจริงของน้องต้นข้าวสุปรียาค่ะพี่น้อง ที่พระราชวังวังจันทร์จังหวัดพิษณุโลกครับนะคะ พี่น้องค่ะ มีคนเขามาตอบว่าน้องแสดงอยู่ไสนะคะ ขอให้ทีมงานของน้องต้นข้าวเดินทางปลอดภัย ขอให้ทีมงานของน้องต้นข้าวเดินทางปลอดภัย ขอให้คุณพระคุ้มครองนะครับ อีกแล้วน้องต้นข้าวทำไมให้ลุงนอนดึกอีกแล้วฮ่าฮ่าเช้าก็ตื่นแต่เช้าไปทำงานว่าซั่นพี่น้องเบิ่งดูพี่น้องค่ะทุกคนที่ฮักแล้วเพิ่นฮักอีหลีเดิพี่น้องค่ะ ทีมงานเดินทางปลอดภัยนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ พระคุ้มครอง ทั้งไปและกลับนะครับทุกคน พี่น้องน่ารักอีหลีค่ะสำหรับแฟนคลับ FC ของต้นข้าวสุปรียาค่ะจังไดก็ตามสร้างพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะ แฟนคลับ FC คนที่สนับสนุน คนที่คอยส่งกำลังแรงใจให้น้องต้นข้าวยายสิสมันว่า แม่ๆเหล่านั้นคงสนับสนุนแล้วก็ติดตามน้องต้นข้าวสุปรียา สาวน้อยคนเก่งที่สู้ชีวิตมากๆ เด็กน้อยบ้านนาคนหนึ่งพี่น้องขาที่เดินตามฝัน แต่วันนี้ความฝันของน้องเริ่มเบ่งบาน เริ่มเพิ่นเอิ้นหยังพี่น้อง เริ่มประสบความสำเร็จ แล้วน้องก็ได้เดินตามฝันที่น้องวางไว้พี่น้องคะเป็นอีหยังที่โชคดีของเด็กคนนี้จริง ๆ ที่มาถูกที่ถูกจังหวะถูกเวลา อย่าลืมสนับสนุนเด็กน้อย สาวน้อยคนเก่งคนนี้ด้วยนะคะมันว่าแฟนคลับ FC คนที่สนับสนุนคนที่ฮักน้องอยู่แล้วกะสนับสนุนน้องต่อไปพี่น้องคะเป็นกำลังแรงใจให้เด็กน้อยคนหนึ่งที่กำลังเดินตามฝัน ขอให้น้องได้ถึงฝั่งฝัน ฝันอันใดไว้มุ่งให้น้องประสบความสำเร็จดังมุ่งหวังนะคะสำหรับมื้อนี้ค่ะ ช่องยายสิทแปดหลอดนะคะ พี่น้องคะฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนคลับ FC ของน้องต้นข้าวด้วยนะคะสิเขามาเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับน้องต้นข้าวค่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ